จ้าเดี๋ยวก็สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะไหว้สวยๆให้ FC รู้นะคะ
นี่ขยับมานี่ขยับมานี่
<laughs> นี่ขยับไปหาแม่ปุ๊รับสวยๆนี่100
แม่ก็มาพี่
บาทนี่ อ้าว
เจ้าหามาพี่
อ้าวนี่
บ่เห็น
อ้าวอ้าว100 บาท <laughs> ใบ50นะคะ เอาหมดเลยลูกเอาหมดเลยนะคะ
เออเพิ่นเอาใบ ไปไหนทีนี้น่ะมาแบ่งกันคนละใบ
เอา 100นะ แม่มีลำสองลำนะอุ้ยวิ่งไปเลย
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อป้าแอนเด้อไปได้เงินไปแล้วไปแบ่งป้าแอนว่าสั่นอะ
แม่ อะไร
ทอนบ่
เออทอน100 บาท 400
บ่
เออซื้อใบสีเด้คนออกคนละ50 บาท500ยังงงอยู่
ว่าไงสต็อป
ก็สวัสดีค่ะนะคะ
เสือเอาโทรศัพท์
ก็จะเปิด น้องฟาง น้องฟางจ๋า ก็ดูกางเกงต่อนะคะ แอดมินน้อยก็กลับไปแล้ว เดี๋ยวก็ ถ้าคนไหนสนใจนะคะพรุ่งนี้ก็เสื้อผ้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ นี่ก็เหลือแค่นี้นะคะเนี่ย
มีใหม่ทุกวันเลยเหรอ
จ้ามาใหม่แล้วเพราะว่ามันหมดแล้วแพนเค้ก แล้วก็เสื้อผู้ชายก็มาด้วย เสื้อผ้าขม้าหมักโคนแบบเสื้อลุงพลแต่ก่อนเรา นะคะ จะรีบทำกับข้าวก็ใจเย็นๆเด้อกินอะไรไปก่อนเด้อลองท้องไปก่อนเด้อนี่ เดี๋ยวไปทำ แล้วจะยกมาตรงนี้แหละ ถ้าลุงยังไม่เลิกนะ แม่เอาโทรศัพท์ไปไว้ไหนนะ ใช่ของแม่บอกนี่
ของพ่อหรือเปล่า
อะไรเนาะ ก็ของแม่นั่นแหละของแม่
น่ะมันกัดเตารีด
อย่าทำ มันจะขาดนะ บ้า ดื้อชิบเป่งเลยเนาะ ลุงหว่างกลับแล้วบ่
ยัง
เออเดี๋ยวแม่จะไปปิ้งแล้วก็จะยกมาตรงนี้ ก็ดู ไอ้เจ้าอะไรนะ อือหือเอาใหญ่เลยเนาะ ดูน้ำด้วย มามาลูกมา กินข้าวไข่ยังอยู่วะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาเร็วเร็วเร็ว มา อะไรนะ กินข้าวกับไข่นะลูกนะ มาเร็วเร็วเร็ว กุหลาบ ดาวเรือง เอากินข้าวลูก กินข้าว นี่ นี่ พากันกิน อย่า น้องอะไรนะ น้องกุหลาบกับดาวเรืองก็กำลังกินข้าวนะคะ เดี๋ยวป้าคำใสก็จะไปรีบทำกับข้าวให้เขากินอยู่นั่นแหละ ดาวเรืองกับ กุหลาบกินข้าวอยู่นะคะ กุหลาบจะออกสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็ ดาวเรืองจะเป็นสี นั่นเนาะ เป็นสีออก น้ำตาลจืดๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม